ไอ้ยา ทุกคนโลกหิมพานต์เนี่ยคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะวะป่ะ ใครจะไปคิดว่ามันมีเจ้านี่อยู่ด้วยอ่ะ มันก็คือมฤคนที เจีย ครึ่งหน้ากวางป่า ครึ่งหลังปลาตัวบึ้มเกิดสีรุ้งวูบวาบแทงตากระบอด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านิสัยเงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นนางเอกรุ่นคุณย่า ว่ายน้ำเลยเชยชิวๆ พอพวกเสือน้ำโผล่ปุ๊บโกยเนี่ยปั๊บไวกว่า 5G อีกมั้งแม่ รวมฝูงกันในดงหญ้าน้ำ กินยอดหญ้าต่อตะไคร่น้ำจุบๆ แค่นี้ก็อิ่มแล้วจ้าวะซ่าน เป็นเงือกเวอร์ชั่นกวางป่านะลุงว่ะ คิดไงล่ะ คอมเมนต์บอกลุงหน่อยจิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ลุงเดชกันด้วยนะ ลุงไปชะแวบก่อนละ ฮ่าฮ่าบายจ้า